ในสี่กลุ่มนี้ไหมคะ
ไม่ได้เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเลยไม่เข้า
ทำไม คะถ้าได้รับ
ก็แค่โทษก็เกินไปแล้ว
ไม่ถ้าสมมติว่าท่านได้รับอภัยโทษ
เราอย่าไปอาจเอื้อมไปเรื่องนั้นนะคือเกณฑ์ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อ่ะ อืม
ความคืบหน้าการจำคุกนอกเรือนจำที่กรมราชทัณฑ์เตรียมบังคับใช้ในเดือนมกราคมนี้สำหรับกรณีของนางสาวยิ่งลักษณ์ค่ะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมยืนยันว่าไม่เข้าเกณฑ์ถ้าหากว่ากลับไทยนะคะเพราะว่านางสาวยิ่งลักษณ์นั้นมีโทษเกิน 5 ปีสำหรับผู้ที่เข้าเกณฑ์ได้ก็คือจะต้องมีโทษไม่เกิน 4 ปีเท่านั้นค่ะ
ที่ท่านบอกว่าเขากำลังทำหนังสือนี่คือท่านช่วยขยายความนิดนึงได้ไหม
อ๋อมันเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้วนะฮะ หลักการก็เห็นด้วยหมดนะแต่ว่าเพียงแต่มีรายละเอียด เช่นรายละเอียดเรื่อง ค่าสาธารณูปโภคอย่างเงี้ยถ้าไปอยู่ในที่คุมขังเป็นสถานที่ราชการจะทำยังไงนะหรือ ค่า ไอ้กล้องวงจรปิดที่ต้องรายงานตัว หรือไอ้การติด EM อย่างเงี้ยมันจะไปโยงกับงบประมาณ ซึ่งขอให้ไปหารือกับทาง ผู้เกี่ยวข้องเท่านั้นเองนะ
นอกจากเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆนี่ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมคะข้อกังวลอื่นๆจากที่เรารับฟังความเห็น
อันนี้ให้คณะเพราะมันเป็นระเบียบของภายในแต่เพียงแต่ว่าเรื่องนี้มีประชาชนสนใจเยอะแล้วก็มองว่าจะออกมา ให้คนใดคนหนึ่งเรียนว่าไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับคนใดคนหนึ่งคือจะไม่เอาคนมาตั้งแต่จะให้เกิดประโยชน์เพราะว่า ประเทศเราเนี่ยเรามีความแออัดมากทางราชทัณฑ์ทุกวันเราก็ถูกเหมือนถูกกล่าวหาว่าละเมิดสิทธิ์อยู่แล้ว ก็คิดว่าเนี่ยเป็นนับว่าจะเป็นการ แก้ปัญหาหลักนิติธรรมที่แท้จริงนะแต่จะไม่มีตัวคนว่าจะเอามาช่วยคนโน้นคนนี้ไม่มีเด็ดขาดนะครับ
แล้วกรณีถ้าเป็นบ้านพักส่วนตัวค่ะเป็นบ้านพักของ
เขามีระเบียบอยู่แล้วไงเพราะว่ายิ่งถูกควบคุมมากด้วยซ้ำไปเพราะว่าหนึ่ง เราก็ต้องดูว่า ค่ากล้องเนี่ยการติดกล้องถ้าสถานที่นั้นต้องติดกล้องกับกรมราชทัณฑ์ระบบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะแล้วก็เราก็ยังมี คนที่เข้าไปดูแลด้วยนะครับ
ท่านถามนิดนึงกรณีคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยถ้าสมมุติว่าท่านกลับมาแล้วท่านเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมคุณยิ่งลักษณ์นี่จะเข้าเกณฑ์ในสี่กลุ่มนี้ไหมคะ
ไม่ ได้เข้าไม่เข้า ไม่เข้าเลยไม่เข้า
ทำไม คะถ้าได้รับ
ก็ แค่โทษก็เกินไปแล้ว
ไม่ถ้าสมมุติว่าท่านได้รับอภัยโทษ
เราอย่าไปอาจเอื้อมไปเรื่องนั้นนะคือเกณฑ์ก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
อ่ะ ก็คือถ้าโทษต่ำกว่า4 ปีนี่ก็คือจะเข้าเกณฑ์ใช่ไหมคะถ้าโทษต่ำกว่า4
โอ้มันต้องมีการพิจารณาของในหน่วยงานของราชทัณฑ์แต่ละแห่งอยู่นะครับ
คนที่ต้องคดีเรื่องม.112 อาจอยู่ในกลุ่มตรงนี้ด้วยคือท่านเดี๋ยวมันก็จะโดนโจมตีว่า
เขาจะ เราความเป็นธรรมเราอย่าไปกลัวความโจมตีถ้าเรากล้าหาญที่จะให้ความเป็นธรรมแล้วไม่อคติแล้วก็ควรจะมีความกล้าหาญที่จะให้ความเป็นธรรมด้วย นะ